สวัสดีครับเช้านี้ขอนำเสนอวีโก้ครับ วีโก้ 2.5 อินเตอร์คูลเลอร์ครับ ตัดติดง่ายครับไฟไม่โชว์ นี่เป็นไฟเบรกมือเฉยครับไฟเบรกมือไฟประตู ไฟในสวยเดิมครับวิทยุซีดี ติดครับ อยู่ใช้ได้นาฬิกาใช้ได้ กระจกไฟฟ้า ใช้ได้นะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้าก็ใช้ได้ นะครับ กระจกไฟฟ้าด้านขวา ใช้ได้ปกติครับ มองข้าง ไฟฟ้าใช้ได้ครับ กุญแจรีโมท ไมล์ที่ 203,000 สวยเดิมครับ เบาะแคป ไฟเพดานติดไฟสองแผนที่ ติดครับ ติด บังแดด ซ้ายมี กระจก ไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับแอร์เย็น แอร์เย็นครับ ไฟฉุกเฉินทำงานครบ เก็บ ความร้อนเก็บน้ำมันเก็บวัดรอบทำงานปกติ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อกทำงานปกติครับ สีสันภายนอกทำสีมาใหม่ครับสวยเก็บสีมาเรียบร้อย แม็ก18 นิ้วครับ ไฟหน้าไฟฉุกเฉินทำงานครบ ตัวนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องดีครับไม่ไอ ฝากระโปรงเดิม ไม่มีชนครับ ครับมีขยับนิดนึง ที่อินเตอร์คูลเลอร์ครับรุ่นนี้ อินเตอร์คูลเลอร์คือตัวนี้นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ ทำที่ระบายความร้อนให้อากาศ ที่ถูกอัดจากเทอร์โบ เพิ่มปริมาณอากาศเข้าเครื่อง ทำให้ประหยัดน้ำมันแรงขึ้นครับ ดับเครื่องก่อน เม็ดอาร์ค ประตูด้านขวาอยู่ครบนะครับ อาร์คครบ สวย สีทำมาแล้วนะครับ สีทำมาแล้ว สวยครับ ที่เก็บของยังอยู่เลยไม่หัก กลาง ฝาปิดบนยังใช้ได้ครับ ช่องแอร์สวย แผงประตูสวย เม็ดอาร์คด้านซ้าย เม็ดอาร์คด้านซ้ายอยู่ครบนะครับ ครบ อันนี้น้ำยาขัด ไปขัดสีมา อาร์คเม็ดอาร์คครบนะครับเนี่ย ขัดสีพ่นกันสนิมมาครับ พ่นกันสนิมมาเรียบร้อย ยางอะไรไม่มี ยาง18นิ้ว ยาง18นิ้วครับ ยางปีไหนเนี่ย ยังมองไม่เห็นปี มิชลินยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินอย่างดีเลยขอบ18เครื่องแห้งครับ เครื่องแห้งเลย ไม่หยดไม่เยิ้ม ปิดไฟหน้าก่อนลืมปิดไฟหน้า เดี๋ยวก้มให้ดูนะครับ พวงมาลัย power แห้งนะครับ เครื่องแห้งเลย ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มแหลกไม่ซึม แหลกไม่ซึมนะครับ แห้งๆเลย สนใจมาดูรถได้นะครับซอยเทพา 12 ตรงข้ามสถานีตำรวจเมืองศรีสะเกษครับ ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้วีโก้ 2.5e ครับปี 06 ปี 49 นะครับปี 49 จดทะเบียนปี 50 ครับ แต่ว่าเพลทเป็นเพลทปี 06 นี่ครับเพจ 06 ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ